สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นตัวนี้นะครับ แผ่น SURFBURN นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Walnut Series นะครับ เราก็จะมาประกอบกับ truck YOW miraki S5 นะครับ ตัวนี้ คราวก่อนผมประกอบผิดแล้วก็รีบถ่ายรูปครับ ขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มนะครับที่เตือนนะครับ มาเรียงก่อนประกอบนะครับ อันนี้ก็ประกอบ แบบรวดเร็ว ก็สำหรับตัว truck หลังนะครับ บางที ตัวยาง แผ่นรอง truck เนี่ยอาจจะมีความห่าง จากตัวบอร์ดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าขันแน่นๆก็น่าจะโอเคอยู่ ตัว truck หลังนะครับสำหรับ บางตัวนะครับ truck บางตัว แต่ก็ไม่ห่างมากครับ ถือว่าไม่น่าเป็นปัญหา ก็มาดูหลังประกอบเสร็จ อันนี้คือการวางเท้านะครับ สำหรับตัวนี้เวลาวางเท้าเทลมันจะ ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ จะเหยียบ ตรงเทลพอดีเลย ส่วนเท้าหน้าผมก็จะเหยียบตรง น็อต2ตัวข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะมาเลี้ยวให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตัวนี้ wheelbase อยู่ที่ 17 เนาะก็จะเลี้ยวง่ายอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับ truck ของโยเนาะมันก็จะไม่ต้องออกแรงมาก ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีกับแผ่น SURFBURN Walnut Series ตัวนี้นะครับ ถือว่าเล่นได้สนุก เหมือนกัน ก็พอๆกับ ตัว truck CX นะครับ ที่เล่นไปก่อนหน้านี้เนาะก็ เล่นได้สนุกเหมือนกัน ถือว่า ใส่กับ 2 ตัวตัวไหนก็ได้ครับตัว CX ของ carver หรือว่า ตัว YOW ก็ได้ แต่สำหรับคนที่ตัว สูงหน่อย สัก 180 ขึ้นไปอะไรเงี้ย หรือว่า 170 กว่าๆอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าบอร์ดมันเล็กไปนะครับสำหรับผมตัวสูงประมาณ 168 169 นะครับ เวลายืนก็ พอดีครับ เล่นแล้วก็ มีความคล่องตัวนะครับ นี่ก็ มาดู front side snap กับ back side snap เหมือนเดิมครับ ก็พยายามทำให้เหมือนกันทุกๆคลิปนะครับ เพราะว่า เผื่อเพื่อนๆเอามาดูแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ก็เป็น front side สังเกตเวลา front side อะไรเงี้ยผมจะเหวี่ยงแขนไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว ขาไม่ต้องถีบครับ เดี๋ยวมันจะตามมาเองครับ พยายาม เกร็งๆขาไว้ แล้วก็ย่อหน่อย อันนี้ ก็ พยายามอัดแบบ slow เนาะเพราะว่า จะได้เห็น วิธีเหวี่ยงอะไรกันชัดๆนะครับ แล้วก็ ถ่ายแบบ slow แล้วมันช้าดี <laughs> กินเวลาเยอะดี <laughs> ไม่ต้อง ปั๊มหลายรอบ อันนี้ก็ เป็น back snap ครับ สังเกตก็จะเหวี่ยงแขนก่อน แล้วก็เดี๋ยวขาก็จะตามมา ย่อๆนิดนึงครับ มันก็จะทรงตัวได้นะครับ ก็จะไม่ค่อยหลุดจากแผ่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้แขนเหวี่ยงเนาะ เพราะว่าเวลาถ้าเรา ถีบบอร์ดอะก็คือฐานการยืนของเราก็คือเท้านะครับ ก็เวลาเรา ถีบบอร์ดอะก็เหมือนเราเขย่าฐานของเราให้มัน สั่น แต่ว่าถ้าคนไหนเขา โปรจริงๆเขาก็จะ เพิ่มระยะในการ snap ให้มันกว้างขึ้นโดยการถีบก็ เขาก็ทรงตัวได้ดีแหละครับ แต่สำหรับมือใหม่ๆเนาะผมอยากแนะนำให้ ใช้ upper body เยอะๆครับ อันนี้ก็จะเหวี่ยงแล้วก็เท้าเตะ ก็สำหรับ truck ยูนี่ก็จะ truck miraki นี่ก็จะ อ่อนๆทรงตัวยากนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น snap 360 องศานะครับ บางทีผมก็เรียกท่าไม่ถูกนะครับ ก็ ลองแนะนำเข้ามากันได้นะครับ ถ้า พูดผิดอะไรยังไง อันนี้ก็แบบ snap 180 เหวี่ยงแขนไปแล้วก็ kick turn ปกติครับ
Also on the faces of people going by.
อันนี้ก็เป็นแบบเร็ว แล้วก็ slow บางทีก็ <laughs> ขี้เกียจตัดก็ เป็น slow หมดเลย เพราะว่าผมจะถ่ายมาเป็น slow motion ก่อนครับ เหวี่ยงแขน snap 180อันนี้ก็ลองทำ Infinity ให้ดูนะ อันนี้ก็ <laughs> วันนี้ใส่กางเกงมาแบบ ยืดมันยางยืดมัน เสียแล้วครับ มันใกล้หมดอายุแล้ว ก็เลยมัดเอาแล้วมันแบบ จะหลุดหน่อย <laughs> เหมือนเด็กแรปเยอร์ ก็ทำ Infinity ได้ คล่องตัวดีครับสำหรับแผ่น SURFBURN Walnut Series ตัวนี้ ก็แผ่นก็มันเล็กๆค่อนข้างคล่องตัวเนาะ ก็ เล่นสนุกดี ก็อาจจะมีตินิดหน่อยเรื่องรายละเอียดในการ ติดตัวหนังสือด้านล่างอะไรเงี้ยแล้วก็เคลือบบางทีมันอาจจะหลุดๆบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่มีปัญหาในการเล่นครับ แล้วก็ในส่วนของเทลหลังเนาะมันจะ กระดกเยอะหน่อย แล้วก็เวลาเรา ใส่ แผ่นรองทักข้างหลังครับ มันจะมีระยะห่างท้ายๆนิดนึง แล้วก็ติอีกอย่างก็คือแผ่นหนาไปหน่อย แต่ก็ มีความแข็งแรงเนาะน่าจะเป็นในส่วนนั้นมากกว่า แต่โดยรวมแล้วแผ่นสวยมากครับ ผมยังไม่ค่อยกล้าเล่นแรงๆเลย กลัวแผ่นเป็นรอย แต่ก็ ทำพุ่งไปหนึ่งทีชนผนัง อันนี้ก็เล่น ตรง แหลมเอียงปกตินะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ก็ฝึก เล่นให้ นานๆก็จะได้ให้ถึง1นาทีอะไรครับ อันนี้ก็ เป็น top turn backside snap 180ครับ แล้วก็ kick turn เมื่อกี้ อันนี้ก็มา ลง bowl ให้ดูเนาะ อันนี้ก็ front snap เวลา snap ตรงคลื่นก็ย่อตัวก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเรา front snap ก็จะยืดตัวให้เรานิดนึง เบี่ยงแขนอะไรครับ นี่ back snap ตอนนี้ผม ช่วงก่อนผม front snap ไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยฝึกแต่ front snap แล้วก็ ลืม back snap ไปเลย ต้องมารื้อฝึก back snap ใหม่ ตอนนี้ back snap ยังไม่ค่อยแม่นนะครับ แค่พอทำได้ อันนี้ก็เป็น ลง wave ramp เนาะ การทรงตัวสำหรับแผ่นนี้บน ramp ก็ใช้ได้ดีเลยครับ อาจจะมีตรง tail กระดก เยอะไปหน่อยแต่ก็ ต้องระวังครับ อาจจะเผลอเหยียบแล้วมัน ยกหน้าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ frontside snap โอเคครับสำหรับ รีวิวแผ่น SURFBURN Walnut Series ใส่กับ truck yow นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับแผ่นต่อไป ผมจะพยายามเก็บเงินซื้อมาทดลองอีก แต่ช่วงนี้แผ่นก็ราคาถูกลงมากแล้วนะ ก็ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นแผ่นไหน ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ แผ่นนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ